สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผมมดเองนะครับ และเพื่อนๆกำลังอยู่ในเกม Max Payne ภาคที่ 2 กันนะครับ
I came in from the cold and the dark.
ฉันมาจากความหนาว เย็นและความมืด
Outside, the city was a cruel monster.
ข้างนอก เมือง นั่นมีแต่ความโหด
I've been slowly working my way from small time to the big fish,
ร้าย ฉันทำงาน เติบโตอย่างช้าๆ
trying to get to the source of the drug.
ตั้งแต่ ตำแหน่งเล็กๆ
Alex and BB were my only contacts in the DEA, the only ones in this decrepit city who knew I was down here.
จนถึง ตำแหน่งที่เหมือนกับปลาใหญ่ ฉันพยายามเข้าถึงแหล่งของยา และอเล็กซ์
Has come up with
คนที่ติดต่อกับฉันเพียงคนเดียวใน DEA ที่รู้ว่าฉันยังอยู่ที่นี่
I hadn't had a face-to-face with Alex since I'd gone undercover.
นี่คุณ แม็ก มีเรื่องด่วนเกิดขึ้นกับคุณแจ็คลูบิโด
Outside, the mercury was falling fast.
คุณจะต้องมา พบฉันทันทีที่ Lost Coast State ฉันไม่
It was colder than the devil's heart, raining ice pitchforks as if the heavens were ready to fall.
สามารถเจอกับอ เล็กซ์ตั้งแต่ฉันปลอมตัวมา ข้างนอกนั่นมัน
Everyone was running for shelter like there was no tomorrow.
หนาวเย็นเหมือน หัวใจ ของปีศาจฉันคิดว่าน่าจะดีกว่าที่รถไฟ
It didn't get any better when I got to the subway.
ใต้ดิน
The feeling hit me like a point-blank shot straight in the face.
ความรู้สึกนั้นเหมือนมีกระสุนปืนเข้ามาที่หน้าของ
Something was not right about this.
ฉันและมีบางอย่างที่ไม่ถูกต้องเกี่ยวกับเรื่องนี้
My Beretta stirred nervously under my coat, but the train doors had already shut behind me,
บาเร ต้าใต้ เสื้อโค้ทของ ฉัน กำลังกระส่ายอยู่ แ ต่รถไฟของฉันปิด
and I was in for the ride.
แล้ว
Next stop, Roscoe Street Station, and Alex.
และนี่คือภารกิจของเรานะครับ ก็คือตามหาเพื่อนที่ทำงานเดียวกันนั่นคือ คุณอเล็กซ์นั่นเองนะครับ และตอนนี้พี่แม็กของเราก็ออกจากรถไฟใต้ดินแล้ว ใช่ เพื่อนของเราน่าจะรออยู่และ เราก็ต้องรีบไปหาเขา
The station was drenched in gloom. Alex was a ghost, nowhere to be seen.
สถานีต่อ ไป
I'd have to look for him.
สถานี Roscoe Station และอเล็กซ์ เอเซอร์นั่นเองบริษัทเอเซอร์นั่นนะครับ โอเค ห้องนี้กว่าพอชนะออเลียนเหรอ โอ้ย มีรอยเลือดด้วย
Death was in the air at Roscoe Street.
สถานีแห่งนี้เต็มไปด้วยความ โศกเศร้า
I'd have to find Alex fast.
และอเล็กซ์ก็เหมือนผีที่ไม่มีใครเคยเห็น และฉันก็ต้องไปหาเขา จากนั้นก็เช็คสิ โอเค ไม่มีอะไร เปิดตู้ โอเค ไม่มีอะไร มีกระสุน โอเค ก็มี
The pills would ease the pain.
และนี่ก็คือ painkiller หรือว่ายาแก้ปวดนั่นเอง ซึ่งช่วยให้พี่แม็กของเราเพิ่มเลือดให้นะ ทำอะไรจ๊ะ คุยอะไรกันอยู่ ไม่รู้แต่ที่นี่เราเปิดไปก่อนนี่นะสโลเลย โอเค เอาอันนี้ไปกิน โอ้เอื้อ เอา เอาก็ไป เอื้อ เป็นไงล่ะ เจอพี่แม็กเรา โอเค อีเสิร์ตนิเกิลนะ เหี่ยวทะเลทรายเหรอ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ทำอะไร ยิงใครอยู่ เอานี่ไปกิน โอเค เรียบร้อย นะ โอเค เฮ้ยมันเสียงใครอะไรอ่ะ นี่แน่พูดทำไมล่ะฉันหนวกหูนะเธอ โอเค จากนั้น เราไปลงข้างล่างดีกว่า ไปเรื่อยๆ รู้สึกว่าตรงนี้ ใช่เป็นชั้นอ้าวสวัสดีครับนี่แน่ลูกซองเธอสวยงามยิ่งนะฉันขอจิกหน่อยนะจ๊ะ โอเค5 นัด โอเค ลงไปดีกว่า ใช่ โอ้คุณกินข้าวหรือยังล่ะ และนี่ไงฉันก็มาเสิร์ฟลูกซองให้ไง หิวข้าวใช่ไหมล่ะนี่ได้เอาไปกินลูกหนึ่งโอเค อิ่มเลยละสิ เติมกระสุน จากนั้นเข้าไปเช็คห้องนี้ดีกว่า น่าจะไม่มีอะไรหรอกนะ โอเค จากนั้นก็เปิดตู้นะ painkiller กับกระสุนเล็กน้อย <laughs> มันถังอะไรอ่ะ โอเคยิงดีกว่า เดี๋ยวซิว่ามันเป็นยังไงยิงอ๋อมันพุ่งยิงอีกอันนึง
While looking for Alex, I had ended up in the middle of a big-time crime operation.
โอ้ ใช่ นี่คือสิ่งที่เราต้องการกระสุนและอาวุธปืนใช่โอเคต่อ กระสุนเต็ม ไป let's go เดินไปเรื่อยๆนะจ๊ะ โอเคตรงนี้มีอะไรเอ่ยอ๋อมีห้อง personal area
Kiss it goodbye.
โอ้สวัสดีจ้า เจ้ามาจากไหนเข้าไปตั้งตัวเลยโอเคเรียบร้อย
You saved me, man.
โอ้ที่นี่เต็มไปด้วยการสังหารหมู่ไอ้พวกอันธพาลนั่น
A massacre. Just appear from nowhere.
ฉันต้องการความช่วยเหลือและฉันก็สามารถ
I can make the call to the control room one floor up.
โทรไปหาเจ้าหน้าที่ที่ห้องควบคุมซึ่งอยู่ด้านบน
Can you take me there?
Good.
คุณช่วยพาฉันไปหน่อยได้ไหม ใช่เธอต้องช่วยฉันนะและฉันจะช่วยคุณตามฉันมาสิมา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  มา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 อย่าอู้งานสิบัดเธอ เร็วเร็วเร็วมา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  โอเคตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ใช่ตรงนี้แหละใช่เปิดประตูหน่อย ใช่ โอ้
Home free. This way.
เรียบร้อยครับ ไอ้พวกนี้นี่มันไร้กาจยิ่งนัก มันต้องโดนพี่แม็กจัดการ สวัสดีจ้านี่แน่นี่แน่2 นัด3 นัด โอเค รู้สึกว่าในนี้ต้องมีมีอีกแน่นอนเอานี่ไปกิน โอเค แล้วซาโลเลย2ที่จะยิงงั้นเหรอไม่มีทางหรอกนะนี่แน่นี่เอานี่ไปกินซะใครที่ มันอาจเป็นโจรนะเนี่ยมันอาจเป็นโจรมันต้องโดนอย่างนี้นี่แหละ โอเค เปิดประตูสิว่ามันมีอะไรโอเคตรงนี้เป็น เปิดพลังงานชานชาลา2ซึ่งเรียบร้อยแล้ว โอเค ที่นี่เนี่ยมัน โดนโจรลุกมาโอ้โหขอแสดงความเสียใจด้วย โอเค ออกจากที่นี่แล้วไปที่รถไฟที่ชานชาลา2เมื่อกี้ ใช่ไป let's go ลงข้างล่างเลย นี่สินะ
The train lit up like a Christmas tree.
โอ้ รถไฟนั่นสว่าง ไสวเหมือนต้นคริสต์มาสใช่ตอนนี้พลังงานกลับมาแล้วและเราก็จะใช้บริการมันนี่แหละแต่ก่อนอื่นเราขอ
Power was back on.
รู้สึกว่าจะมีปืนอยู่ใช่เก็บกระสุนตรงนี้แล้วไปกันเลย Let's go และนี่ก็คือ Max Payne Express นะครับเป็นกระบวนสาย Max Payne ตั๋วเที่ยวเดียวนะครับ <laughs> สวัสดีจ้าและนี่ก็คือ เอานี่เรียบร้อย โอ้ทำไมที่กั้นเนี่ยมัน บอบบางจริงๆเลย
So much for being subtle.
รู้สึกว่าเที่ยวนี้จะจบแล้วและเราก็ต้องเดินลุยต่อนะสวัสดีจ้ามาต้อนรับแขกกันเลยเหรอ เอาซาโลไปอีกเอาไปกินผมรู้สึกว่าพวกนี้มีเยอะจริงๆเลย โอ้เอื้อโดนไปเนี่ยโอ้เอานี่ไปกินซะ โอเค แต่นี่เป็นประตู อะไรเอ่ย เกเช็คเรียบร้อยแล้วไปกันต่อ Let's go สำหรับ part นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับและขอขอบคุณ6 Subscribe และก็เพื่อนๆทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมมานะครับและอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ของผมด้วยนะครับและสุดท้ายนี้ก็เล่นเกมให้สุขแล้วก็อย่าหัวร้อนกันนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย